พี่โดมทำอะไรครับ
อ๋อเพิ่งได้ของใหม่มาพี่
ได้อะไรมาอีกแล้วครับพี่โดม
เคสใสของ Torras
โอ้โห
นี่แล้วเขาแพ็คมาเนี่ยของแท้มันจะเป็นแบบนี้
พี่โดมมี Torras มาตลอด
ไม่ได้เลยแล้วก็นี่คือกล่องของเขา
อืมของ Torras
เป็นแบบนี้นะห้มซีลมานะครับถ่ายวิดีโอไว้เวลารับสินค้าคนที่ซื้อมือถือแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเรื่องของการเป็นรอย
อุ่า อืม
แล้วก็เขาอยากจะโชว์ในส่วนของตัวสีเครื่องกัน
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
พี่คิดว่าไอ้เคสสีส้มตัวเนี้ยถ้ามันใส่กับโทรศัพท์สีน้ำเงินอันเนี้ยจะรอดไหม
ต้องลองครับพี่โดม
อย่างแรกเลยอ่ะเราใส่สีน้ำเงินให้ดูเลยปุ๊บไปได้ไหมฮะ
โอ้ยมันโอเคอยู่นะพี่โดม
และถ้าเกิดว่าเป็นสีของตัว silver อ่ะจะเป็นยังไงพี่
มาต้องลองให้ดูอีกแล้ว
ลองให้ดูนะครับมันเป็นเคสใสที่ไม่เหลือง
อืมไม่เหลืองด้วย
เป็นเคสกันกระแทกเพราะมีในส่วนของซัฟเฟอร์ตรงนี้ฮะ
โอ้ยกันกระแทกด้วย
เห็นไหมครับ นะแล้วก็วัสดุเนี่ยมันไม่เหลือง แล้วก็เป็นการที่แบบ
อ๋อ
drop test มาแล้วด้วยนะครับ
โอ้ยคุณสมบัติเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะเลยครับนะเดี๋ยวดูสีก่อนอยากให้ดูสีรอดไหมครับ
โอ้ยสวยอะพี่โดม
สีขาวก็สวยนะครับสี silver สี silver
อืม
นะตัวนี้ผมติดใจมันตั้งแต่ 15 Pro Max แล้วผมใช้มา พอขยับมาเป็น
อืม
17 Pro Max ปุ๊บมันก็ต้องเป็นสีส้ม
อืม
แล้วเราก็เพิ่งได้สีส้มมา
เอ้ยตัวนี้ตัวที่รอเลย
ตึ๊บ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 นี่ <laughs> ของแท้อยู่นี่อยู่นะครับผม
<laughs> อืมพระเอกอยู่นี่
พระเอกแล้วใส่เข้าไปมันไม่เหลืองแล้วก็กันกระแทกได้ด้วยมับเขาให้
โอ้ยบอกเลยใครซื้อโทรศัพท์สีส้มมาต้องโดนตัวนี้
เขาน่าจะหาตัวโชว์ตัวนี้กันนะพี่
เอ้ยสุดๆอ่ะตัวเนี้ย
เคสกันกระแทกนะครับนะบาง จับถนัดมือ มีในส่วนของซับในส่วนของการกันกระแทก
โอ้โหไม่รู้จะครบไปไหน
ปุ่มกดนะครับกดง่ายนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้คือสำคัญมากนะ Camera Control
โอ้ยปิดหมด
ปิดหมดนะครับเวลาเราหาโทรศัพท์ต้องหาเคสที่แบบว่าดูแลดีๆนะครับนี่รุ่น 16 รุ่น 17 มันมี Camera Control นะครับ
อืมการใช้งานก็เสถียรนะ
เสถียรอยู่นะครับแล้ว
โอ้
สีส้มนี่คือตัดแบบว่าใสๆเห็นชัดๆสวยๆเลย
โอ้ยเทพเลยตัวเนี้ย
เพราะมันไม่เหลืองแล้วก็ตัวยกนูนครอบเลนส์กล้องตรงนี้พี่เนี่ย
อืมเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ผมติดฟิล์มมาแล้วด้วยนะ
โอ้ยติดฟิล์มมาแล้ว
เห็นไหมมุมนี้ก็ได้เห็นไหมฟิล์มนะ
อ่า
ติดฟิล์มครอบเลนส์กล้องหลายๆคนว่า ถ้าติดฟิล์มจะล้นไหมไม่ล้น
โอ้
ดันในส่วนของฟิล์มตรงด้านหน้าไหมไม่ดันจ้ะ
โอ้โห
โอเคนะแล้วก็ไม่กินขอบด้วยจ้ะ
สบายใจ โอ้ยดีมากเลย
อีกอันหนึ่งนะครับต้องพูดนะครับตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของวงแหวน MagSafe นะครับ
อืม
แล้วมาในสีส้มเลยอย่างสวยเลย
สุดๆอะ
ชาร์จไร้สายได้ สบายสบาย
โอ้
หรือไปแปะในส่วนของรถยนต์ต่างๆอะไรเนี่ยมันก็แปะได้
โอ้ยใช้งานสะดวก
ใช้งานสะดวกนะครับนี่โอเคนะฮะ
โอ้ยสุด
ที่สำคัญคือมันเป็น stand ได้นะครับเพราะ design by Torras นะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้เอาไว้วางแบบนี้ได้นะครับโอเคไหมฮะ
ๆมันสวยว่ะพี่โดม
สวยไหม
โอ้ยผมพูดไม่ถูกเลยมันสวยจริง
ผมว่ามันสวยพี่แนวนอนก็แค่ปรับหมุนตรงนี้
อืม
เพราะนี่คือวงแหวนที่มันหมุนได้ถึง 360 องศานะครับ เป็นไงพี่
อืม
โดนอกโดนใจไหมฮะ
Design by Torras ด้วย
Design by Torras คือของแท้ลิขสิทธิ์สิทธิบัตรได้รางวัลมาเยอะแยะมาก
อืม
สวยจัดเลย เป็นไงบ้างครับพี่โดนไหม
โอ้โหเจ็บอะครับ
แล้วตัวนี้คือลิงก์ตรงเนี้ยคุยกับร้านค้ามาให้แล้วจริงๆ
โอ้โหสุดๆครับ
กดที่ไหนไม่รู้แต่ถ้ากดที่เนี่ย Torras ร้านมอที่ลิงก์พี่โดมเนี่ยได้ส่วนลดแน่นอน
โอ้ยไว้ใจได้
ไว้ใจได้ด้วยนะครับ มีรับประกัน 12 เดือนเลยนะฮะ
โอ้
แค่ถ่ายวิดีโอหลังรับสินค้าไป ไป กดกัน
ไปเลย